10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Let's go! Let's go and go. Well done for Sukhothai Marathon. Wow. ว้าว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 โหจิ๋วแต่แจ๋วมากครับอายุเท่าไหร่เนี่ย5 ขวบนะฮะ5 ขวบปรบมือให้หนูน้อย5 ขวบหน่อยนะฮะโหสุดยอดนะนี่ก็ สุดยอดมากเลยครับแต่ละคน Well done guys. Enjoy your time here in Sukhothai Marathon. โอ้โห ชุดดีเด่นครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจ้ะ ไม่ธรรมดาจัดเต็มจัดไปครับ โอ้โห มีน้องๆหนูๆมาจากโรงเรียนต่างๆด้วยนะฮะ เชิญเลยนะครับ และนี่เองครับ ตุ้ยนุ้ยไทยแลนด์